เรียกได้ว่าเป็นคู่รักมาแรงขวัญใจมหาชนก็ว่าได้ค่ะ ที่บอกเลยว่าคอยเสิร์ฟความหวานโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กันอยู่เสมอ เรียกได้ว่าหวานมดขึ้นกันไปเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงคู่รักนะคะที่เป็นสาย support กัน เติมพลังใจให้กันแบบไม่มีพักนะคะ ต้องยกให้คู่นี้เลยค่ะสำหรับอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์และครูเนยแฟนสาวคนสวยของเจ้าตัวนั่นเองนะคะ ที่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะหนุ่มอ้ายแมนเนี่ยก็ยังคงเสิร์ฟความน่ารักให้เราค่ะ ล่าสุดนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยมีปล่อย MV เพลงใหม่นะคะ บอกเลยว่านางเอก MV น่าคุ้นมากๆ ไหนๆแฟนสาวเราก็สวยแล้วอะเนาะก็เอาแฟนสาวมาเป็นนางเอก MV นั่นเองค่ะ ในเพลงใหม่นะคะ เพลงล่าสุดคือเพลงฝันฮ่างนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าพอเห็นนางเอก MV แล้วเนี่ยแฟนคลับเนี่ยก็คือเซอร์ไพรส์สุดๆเลยเพราะว่าครูเนยเนี่ยใน MV คือสวยมาก แล้วก็ไม่คิดว่าครูเนยเนี่ยจะแสดง MV ครั้งแรกออกมาได้ดีขนาดนี้ หลังจากที่ MV เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะคะ แฟนๆเนี่ยก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เคมีคู่นี้มันดีมาก คือไม่ใช่แค่เป็นเพราะว่าความรักในชีวิตจริงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอแสดงออกมาร่วมกันใน MV เนี่ย คือทำเอาแฟนคลับเนี่ยอิน แล้วก็รู้สึกถึงความเศร้า mood ในเพลงมากๆเลย แต่ที่ต้องโฟกัสเลยนะคะ คือการแสดงของครูเนยค่ะ ที่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเนี่ยเป็นการแสดงครั้งแรกนะคะ เพราะว่าแสดงออกมาได้ดีมากๆนะคะ โดยอ้ายแมนเนี่ยแฟนหนุ่มเนี่ยก็เอ่ยปากชื่นชมแฟนสาวอย่างครูเนยว่า รู้สึกภาคภูมิใจในตัวครูเนยมากนะคะ เล่นออกมาครั้งแรกเนี่ยเล่นได้ดีมากๆ นอกจากนี้นะคะอ้ายแมนเนี่ยก็ยังฝากผลงานเพลงฝันฮ่างนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจร้องออกมาแล้วก็ได้แฟนสาวเป็นนางเอก MV โดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะคะ การันตีความเพราะเลย แล้วเนื้อหาความเศร้าเนี่ยเข้มข้นกว่าเพลงปลายฟ้าแน่นอน คือใครที่เคยฟังเพลงปลายฟ้าแล้วเศร้าเนี่ย เพลงเนี่ยก็คือทวีคูณขึ้นไปเลย ยังไงแฟนๆก็อย่าลืมไปติดตามชม MV นะคะอ่ะในส่วนของ part ความรักนะคะสำหรับใครเนี่ยที่เคยรู้เรื่องราวของทั้งคู่มาก่อนนะคะสำหรับหนุ่มอ้ายแมนแล้วก็ครูเนยเนาะจะรู้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยก็เพิ่งจะเปิดตัวคบกันได้ไม่นานมานี้นะคะ หลังจากที่ซุ่มคบกันเป็น 10 ปีแล้ว นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วต่อจากนั้นมานะคะ กระแสของทั้งคู่ก็ดีมากๆ ทุกคนเนี่ยให้การยอมรับครูเนย เพราะว่าครูเนยเนี่ยนอกจากสวยแล้วนะคะ ยัง support แฟนหนุ่มตัวเองอย่างเต็มที่ แม้กระทั่งในตอนที่แฟนหนุ่มนะคะ โดนดราม่านะคะ เรื่องโกงเงินนะคะครูเนยเนี่ยก็ยังอยู่ข้างๆ ทั้งคู่เนี่ยคอย support กันเต็มที่มากๆ ผ่านมรสุมกันมาหลายอย่างนะคะ แต่สุดท้ายนะคะก็เลือกที่จะจับมือกันไว้แน่นค่ะ เดินหน้าทำงานต่อสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันจริงๆ โดยจะเห็นได้เลยนะคะว่าตอนนี้นะคะ ทั้งงานทั้งความรักของทั้งคู่นะคะ ปังแบบรัวๆ ไม่มีพักจริง ๆ ค่ะ เห็นแล้วรู้สึกปลื้มใจเนาะทุกคนแฟนคลับก็ support กันเต็มที่ค่ะ คือนอกจากจะรักอ้ายแมนแล้วก็คือรักครูเนยแฟนสาวด้วยนะคะ อย่างที่เห็นกันในคอมเมนต์นะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบชื่นชมแค่เพียงอ้ายแมนเท่านั้น ยังเข้ามาชื่นชมครูเนยอีกด้วยอ่ะเดี๋ยวยังไงเราไปดูความเห็นของชาวเน็ตกันค่ะ ครูเนยสวยมากจ้า ได้ดูแล้วพี่เนยสวยมาก นางเอกจ๋วยสุดๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแฟนสาวที่ทั้งสวยทั้งเก่ง แล้วก็ส่งเสริมอ้ายแมนแบบสุดๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่พลังบวกล้นหลามมากๆนะคะ ไม่ต้องพยายามหวานแต่หวานทะลุจอทำให้แฟนๆเนี่ยฟินสุดๆค่ะยังไงก็อย่าลืมไป support นะคะ MV ใหม่ของอ้ายแมนที่ได้แฟนสาวเป็นนางเอก MV กันเยอะๆนะคะ